Altis หนึ่งจุดแปด S ที่คุณตามหามาแล้วครับ คันนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ ออปชั่นเต็มๆ รถสวยหน่วยงานแบบนี้นะครับ ราคาสุดคุ้มไปเลย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย นี่นะครับ รถสวย ออปชั่นดีแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ภายในนะครับ ได้เป็นบุคลิกสีดำนี่นะฮะสไตล์สปอร์ตเลยเบาะหนังสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดนะครับพวงมาลัย multifunction สไตล์สปอร์ตพร้อม paddle shift กล้องถอยมาให้ แอร์ออโต้เกียร์ Super ซี วี ที เจ็ด speed คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้นครับ ล้อแม็กลายสปอร์ตเลยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด สวยๆ ใครอยากได้ Altis คันนี้ไว้ใช้ ดูคลิปนี้ให้จบ ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมวิน Altis Grade A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับ สาวกความแรง ใครอยากได้ Altis หนึ่งจุดแปด อยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ นานๆมาทีนะครับ คุ้มค่าแน่นอนขอแนะนำเลย Corolla Altis หนึ่งจุดแปด S นะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนเก้าเฉลี่ยวิ่งวันละร้อยโลเท่านั้นเอง นี่นะฮะ รถใหม่ป้ายแดง เก้าแสน กว่าวันนี้วิน Altis จัดให้เลยครับ กับราคาพิเศษเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ โทรมาเลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกคุ้มค่าแบบนี้นะครับ มีที่วิน Altis เท่านั้น สำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับ สวยคุ้มค่าน่าสนใจแค่ไหน ไปครับ คันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด S ปี สิบเก้า หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ เป็น minor change ได้เป็นไฟนะครับ งานไฟโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อย ไฟหรี่ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครบชุดเลยแบบ light guide ด้วยสวยๆ นี่นะครับไฟหน้านะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดชุดสปอตไลท์เข้าชุดเลยนะครับ สวยๆ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ล้อได้เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กแต่งสไตล์สปอร์ต หนึ่งจุดแปด จะเป็นล้อลายนี้ ข้อสังเกตนะครับ จะเป็นล้อลายนี้สวยๆ เป็นขอบ สิบเจ็ด ถ้าเป็น หนึ่งจุดหก จะเป็นขอบ สิบหก นะครับ นี่ฮะ หนึ่งจุดแปด น่าใช้แน่นอนนะครับ นี่ฮะ ออปชั่นดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเดิม สวยกว่าเดิม คุ้มค่ากว่าเดิม ไปกันต่อเลยนะครับ สันเหลี่ยมคมตรงนี้นะครับ บริเวณฝากระโปรงเนี่ยฮะ สวยๆ เดิมๆ ตรงๆ ไม่ดุ้งไม่โดน นี่เลยฮะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะครับ ซื้อรถกับ Win Altis นะครับ คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A เท่านั้น เพราะว่าเรารับประกันโครงสร้างด้วย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตัวถังไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ ไม่มีชำรุดสูญหายนะฮะ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อรถกับ Win Altis คุณจะได้แต่รถสวยๆ สภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้นนะครับ คันนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วย เฉลี่ยวิ่งวันละร้อยโล สบายๆครับ วิ่งน้อยมากนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมาก อยู่ในเรทมาตรฐาน นี่นะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน สไตล์สปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด หน้าเงาซอกดำสวยๆ ยางปี ยี่สิบสาม แล้วนะฮะ เปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อย ดิสเบรกสี่ล้อ ความปลอดภัยมาเต็ม ด้านในนะครับ นี่ฮะ สวยๆ นี่เลยครับ ด้านในสวยๆ ชุดโช้คอัพปีกนกโช้คอัพต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ นะครับพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ดุ้งไม่โดน ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ มั่นใจได้บริเวณสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถเห็นไหมฮะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย นะครับ กระจกหน้าเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับ กระจกหน้าเดิมแท้แน่นอน ด้านข้างนะครับเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีมาให้ นะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทั้ง สี่ บานเลยติดฟิล์มรอบคัน หกสิบ มาให้ คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะครับ Smart Key มือเปิดแบบ grip ท้ายนะครับ เปิดออกมาตรงนี้ก็นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแถบโครเมียมสวยๆนะครับ ด้านในโอ้โห นี่นะฮะ หนึ่งจุดแปด S สวยคุ้มค่าแน่นอน ด้านข้างนะครับตรงนี้นี่ฮะ ได้เป็นวัสดุ Soft Touch นะครับ Soft Touch ตัดสลับกับหนังบุนุ่มสีดำ มือเปิดโครเมียมนะครับ สวยมาก นี่เลยฮะสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงลำโพง tweeter มีมาให้นะครับซอกหน้าสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยขอบประตู สวยเดิมแน่นอนครับ สวยเดิมแท้แน่นอนนะครับนี่ฮะไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใด มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบริเวณเสาบี นี่แหละครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลย สวยๆแบบนี้นะครับหูกลอน ไม่มีแงะแกะเก่าแผ่น plate ปี สิบเก้า นะครับ ตัวแผ่น plate ตรงนี้นะครับ เดิมจะอยู่ตรงฝากระโปรง นะครับ ตรงหน้าห้องเครื่อง ตรงนี้ก็จะมาย้ายมาอยู่ตรงเสาบีแล้วนะครับเนี่ยผลิตเดือนมีนาต้นปี สิบเก้า ชัดเจนนะครับ ตรวจสอบได้ นี่นะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เบาะ คันนี้นะครับพิเศษ หนึ่งจุดแปด นะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายขาวสวยๆ สไตล์สปอร์ตทรง bucket seat เลย นี่นะครับ ตึงๆ สวยๆ ไม่ยุบไม่ขาด แผ่นตัว tagging นะครับ ตัว tag ของศูนย์โตโยต้ายังอยู่เลย เพิ่งเช็คระยะเข้ามาเองนะครับนี่ฮะโอ้โห ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะครับออปชั่นดีออปชั่นเต็มออปชั่นตูมคันนี้นะครับฟรีดาวน์ ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้นครับคันนี้รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย เอา หนึ่งจุดแปด คันนี้ไปใช้กันครับ รับประกันความคุ้มค่าเลยนะครับ คุ้มค่าจริงๆครับ ได้ออปชั่นดีๆด้วยนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ นอกจากจะได้ออปชั่นเสริมแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระจกหน้า acoustic glass นะครับ ได้เป็นล้อนะครับ ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด ติดมาให้ นะครับ กล้องถอยมีมาให้ด้วยนะครับ ออปชั่นดีเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกัน ด้านหลังนี่นะครับ เบาะสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาด สาม หมอน ISOFIX มีมาให้นี่นะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์เป็นเบาะหนังแท้โรงงานเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกระจกไล่ฝ้า headroom สะอาดสะอาดสวยๆ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็มี ยู เอส บี Charger ให้ สอง จุดนะครับ หลังเบาะก็จะมีช่องใส่เอกสารนะครับ สวยๆ ตึงๆ ไม่หย่อนไม่ย้วยนะครับเนี่ยฮะหูกลอนสวยๆ เดิมๆนะครับ ไม่มีขันไม่มีไข เอ บี เอส สี่ ล้อ ดิสเบรก สี่ ล้อเลยนะครับเนี่ยฮะความปลอดภัยมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ ออปชั่นดี มากๆเลยคันนี้นะครับ ติดกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับ กล้องถอย มาให้เรียบร้อยเดิมโรงงานเลย เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด S นะครับ คันนี้ได้เป็น หนึ่งจุดแปด S ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายแบบ light guide สวยๆ กุญแจเปิดได้ สาม แบบเหมือนเดิมนะครับ เปิดได้ สาม แบบเหมือนเดิม เปิดจากกลอนไฟฟ้าด้านท้าย เปิดจากรีโมท และเปิดจากด้านข้างคนขับนะครับ อันนี้ผมจะกดจากด้านท้ายรถนะครับ นะครับ อันนี้ก็เปิดจากกลอนฝาท้ายนะครับ เปิดออกมาตรงนี้เนี่ยฮะ โอ้โห กว้างๆ ใสๆ สะอาดสะอาด น็อตฝากระโปรงไม่มีขันไม่มีไขเลยครับเนี่ยฮะ สวยเดิม นะครับเนี่ยฮะบริเวณขอบซีลซิลิโคนนะครับ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้ โอ้โห นี่ฝาเดิมแท้แน่นอนนะครับ ฝาเดิมแท้แน่นอน น็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยครับ สวยเดิมเนี่ยฮะสวยเดิมแน่นอนนะครับซีลซิลิโคนด้านข้าง สวยๆ แบบนี้นะครับสปอร์ตเมดอาร์คบริเวณสะโพกท้ายเนี่ยฮะ สวยๆ นะครับ เรียงตัวสวยๆ แบบนี้เลย ไม่มีดุ้ง ไม่มีโดนแต่อย่างใดนะครับ ไฟท้ายไทโคอิโตะแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ ทั้งซ้ายขวา เนี่ยครับ ไฟท้ายนะครับ เดิมทั้งซ้ายขวาเลยนะครับสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆ แบบนี้ นะครับ ทุกจุดเลย ด้านล่าง เนี่ยฮะ คานนะครับ สวยๆ ตรงๆ ไม่มีดุ้ง ไม่มีโดนนะครับสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆ แผงบุข้างเนี่ยฮะใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆกริบๆเลย เนี่ยครับใหม่กริบเลย เปิดออกมานะครับ หนึ่งจุดแปด ข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ดีมากๆ คือยางอะไหล่ ให้เป็นล้อแม็กนะครับ รุ่นเดียวกับตัวที่เป็นล้อมาตรฐานเลยนี่ฮะ ไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะฮะ เป็นล้อแม็กเลย ล้อแม็กแต่งด้วยขอบ สิบเจ็ด โอ้โห ยางอะไหล่เป็นมิชลินด้วยฮะ ตัว Pilot Sport สาม สวยมากๆ คุ้มมากๆนะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ชุดแม่แรงนะครับ ต่างๆ อยู่ครบๆ Sport Med Arc ซีลทางมะพร้าวนะครับ อยู่ครบๆ สวยๆ นี่ฮะ เดิมแท้ต้องแบบนี้นะครับนี่ฮะ Sport Med Arc จุดจุดจุด เรียงตัวสวยๆ แบบนี้นะครับ ดูตาเปล่านะครับ ชัดเจน นะครับนี่ฮะ มั่นใจได้นะครับ หลายท่านนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดทั่วประเทศไม่ได้มาไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับเนี่ยฮะเรารีวิวหลักใหญ่ใจความของตัวรถนะครับ ด้วยความจริงใจนะครับ มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยฮะตัดสินใจได้เลยนะครับ แล้วรถทุกคันของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับมาตรวจนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดรอบคัน เพื่อความมั่นใจนะครับของลูกค้าทุกคนนะครับ หมวดเครื่องยนต์โครงสร้างต่างๆนะครับ ชุดช่วงล่างต่างๆเนี่ยต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์เท่านั้น เราถึงจะขายได้นะครับนี่ฮะสวยคุ้มค่าแน่นอนรับประกันเลยนะครับเนี่ยครับแผงข้างประตูทางด้านข้างด้านหลังนะครับ สวยๆ เดิมๆเบาะตึงๆ สวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดมาตรฐานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะครับ เปิดออกมาบริเวณเบาะคนขับตรงนี้ หนึ่งจุดแปด เอส ได้เป็นเบาะไฟฟ้าบริเวณคนขับนะครับ จะได้เป็นเบาะคนขับ อ่านะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นแต่ถ้าอยากได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าต้องไป หนึ่งจุดแปด วี นะครับ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคละนะครับ ลูกค้าบางท่านชอบครับเนี่ยเป็นคนขับคนเดียวก็ใช้ได้นะครับ เป็นเบาะเอ่อปรับไฟฟ้านะครับ บริเวณขอบประตูนะครับ สวยๆเดิมๆนะฮะเป็นเมทัลลิกอยู่เลยฮะซูมไปใกล้ๆเป็นเมทัลลิกสวยๆ โอ้โห นี่แหละฮะ รถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ป้ายแดงเกือบล้านครับ เก้าแสนกว่า วันนี้เอาไปใช้กันนะครับ ราคาถูกไปครึ่งหนึ่ง นะฮะสวยคุ้มค่ามากๆคันนี้นะครับนี่ฮะกระจกไฟฟ้า สี่ บาน ปรับออโต้ที่คนขับ หนึ่ง บาน เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกมือเปิดโครเมียม ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงลำโพง tweeter ต่างๆ มีมาให้ นะครับซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction สไตล์สปอร์ตหุ้มหนัง นะครับเนี่ยฮะหุ้มหนังสวยๆ ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเกียร์แบบ paddle shift ด้วยนะครับ ซ้ายขวา ปุ่ม paddle shift มีมาให้นะครับสไตล์สปอร์ตสะดวกมากๆ คันนี้เลขไมล์แสนเก้า ชัดเจนนะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณร้อยโล ไป ห้าสิบ กับ ห้าสิบ นะครับ มาตรฐานเลยเนี่ยฮะ หนึ่งจุดแปด S คันนี้สวยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ภายในบุคลิกสีดำ เนี่ยฮะได้เป็นปุ่ม Push Start มาให้เรียบร้อย กระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยฮะตัว soft touch สีดำสวยๆนะครับแอร์โอ้โหเย็นฉ่ำเลยฮะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคอนโซลหน้าสวยๆนะครับสะอาดสะอาด ด้านล่างนะครับ ช่องเก็บของเอกสารต่างๆ อยู่ครบๆเลยนะครับเนี่ยฮะเดินด้ายสีขาวนะครับสวยๆ โอ้โห นะครับคันนี้ข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดแปด S นอกจากได้ Paddle Shift แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานมาเลยนะครับ พร้อมกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งกล้องถอยมาให้เรียบร้อย แอร์แบบดิจิตอลนะครับ แอร์แบบดิจิตอลปรับได้ เจ็ด ระดับนะครับ แอร์ออโต้ด้านล่างก็จะเป็นช่อง power outlet ให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์ Super ซี วี ที แน่นอนนะครับเจ็ด speed ที่สุดของความคุ้ม โหมดสปอร์ต หนึ่งจุดแปด มีมาให้นะครับ เป็นโหมดสปอร์ตเร่งแซงทันใจ เบรกมือมาตรฐานก้านยกนะครับ ที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆ สอง ใบนะครับ ตรงนี้พนักแขนก็ได้เป็นหนังนะครับ หนังเงาเงาใหม่ๆแบบนี้นะครับ หนังบุนุ่ม เปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้ ด้านบนอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับ อยู่ครบๆเลย หนึ่งจุดแปด จี ก็จะได้เป็นนี่ฮะ เป็นไฟส่องสว่างให้นะครับ บริเวณม่านบังแดดด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นี่เลยฮะ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ได้เป็นกล้อง ได้เป็นกล้องบันทึกหน้ามาด้วย อันนี้ติดรถเดิมโรงงานมาให้เลยนะครับนี่ฮะสวยๆ คุ้มๆ headroom สะอาดสะอาด เบาะหนังแท้นะครับ เบาะหนังแท้เดิมโรงงานนี่ฮะสวยคุ้มค่ามากๆ คันนี้เอาไปใช้กันเลยครับ นี่นะฮะรับประกันความคุ้มค่าเลยฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย นี่ครับ เอาไปใช้กันเลยนะครับ รายได้ หมื่นห้าพัน โทรมาคุยกัน ทักมาคุยกันเลย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับขุมกำลัง หนึ่งจุดแปด นะครับ คันนี้ได้เป็น Dual วี วี ที ไอ นะฮะ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ แรงนะครับ แรงเร่งแซงทันใจนะครับ นี่ฮะ คันนี้เลย เดินทางไกลยิ่งประหยัด นะครับ เดินทางไกลเครื่องใหญ่ ถ้าใช้รอบความเร็วเท่ากับเครื่องเล็กนะฮะ รอบจะต่ำกว่า หมายความว่าก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ ใกล้เคียงกันกับเครื่องเล็กเลย นี่เลยครับ หนึ่งจุดแปด เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับสายท่านที่ชอบแบบขับแนวสปอร์ตด้วยนะครับ ถามว่า อยากจะประหยัดก็ทำได้นะครับคันนี้อาหลงอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกเช่นเคยนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนครับเนี่ยฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยนะครับสวยๆเดิมๆบริเวณปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับขอบฝากระโปรงสวยๆเดิมๆซีลซิลิโคนชัดเจนสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับยังอยู่เลยเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆครบๆคุ้มๆแบบนี้นะครับเนี่ยฮะสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆต่างๆนะครับเนี่ยฮะตัวบริเวณสติ๊กเกอร์มอกนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ในสภาพสมบูรณ์สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับเนี่ยฮะไม่มีแงะแกะเกาใดๆ โอ้โหสวยจริงๆครับคันนี้เดิมแน่นอนน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขด้านใน serial number ยังอยู่เลยตัวซับใน นี่ฮะไม่มีโดนไม่มีดึงนะครับบริเวณเบ้าโช้คหัวโช้คเห็นไหมฮะ สปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนปั๊ม สาม แอล ชัดเจน เดิมกว่านี้ไม่มีแล้วครับนี่ฮะคือเดิมแน่นอนนะครับเดิมแน่นอนรับประกันเลย คานเดิมๆนี่ครับยิ่งคานหน้าชัดเจนนะครับมี serial number แบบนี้ นี่เลยฮะโตโยต้าชัดเจน สวยๆตรงๆ ไม่ดุ้งไม่โดนโอ้โหสติ๊กเกอร์ warning อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับโอ้โหนี่ฮะเครื่องเดิมเรียบเงียบมาก อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครบเลย ไฟหน้าแท้ไทยโกอิโตะชัดเจนนะครับซ้ายขวาหน้าหลังคันนี้รับประกันความคุ้มเลยเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งร้อยโลสบายมากนะครับใครหาอยู่คันนี้ราคาประหยัดประหยัดไปครึ่งล้านเอาไปใช้กันครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานขนาดกลางที่เรียกได้ว่าอึดถึกทนทนไม้ทนมือที่สุดคุ้มค่าที่สุดประหยัดที่สุดนะครับที่สำคัญคันนี้ออปชั่นดีด้วยขอแนะนำเลยครับ Toyota Corolla ALTIS นะครับ หนึ่งจุดแปด เอส คันนี้ได้เป็นออปชั่นเสริมพิเศษด้วยเครื่องแรงกว่าเดิมนะครับราคาประหยัดด้วยคันนี้รถใหม่ป้ายแดง เก้าแสน กว่าครับวันนี้ วิน Altis จัดให้เลยครับกับราคาพิเศษเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้เลขไมล์แสนเก้านะฮะเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณร้อยโลวิ่งไม่เยอะนะครับวิ่งไปห้าสิบกับห้าสิบสบายๆแบบนี้นี่แหละครับใครอยากได้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย นะครับรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินอัลติสเท่านั้นนะครับเอา หนึ่งจุดแปด คันนี้ไปใช้กันมาเร็วไปเร็วแน่นอน หนึ่งจุดแปด เอส หายากด้วยแล้วราคาดีแบบนี้นะครับรีบโทรด่วนเลยครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับ Altis สวยๆคันถัดไปน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วิน Altis ไปแล้วครับ สวัสดีครับ